นี่ กระจายแล้วหนึ่งลูกอุ้ย เอ้ยไม่เอาน้ำมันออกเอาอีกลูกนะดูนะหมุน
Okay.
นี่ มันจะสวยไหมนั่นน่ะ เอาอีกลูกหนึ่งรอแป๊บนะรอให้น้ำมันร้อน
Okay.
นี่อันนี้แม่จะทำให้เป็นช่อ นี่วางไว้ตรงกลางอย่างนี้ เห็นไหม สวยงามไม่ต้องสุกมากไข่แม่กระจายสวยสวยดาวกระจายของแม่นี่